กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมเนี่ยดาบพิฆาตอสูรสโตไทยมาแล้วเนี่ยพร้อมโค้ดแจกเพียบเลยนะก่อนจะไปได้เกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องลอง top up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติม ไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sestero Cabal พับ จี Free Fire เอาวิชั่นทุกวันของใครเลือก Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างนะไม่ว่าเกมบอลต่างๆมีเยอะแยะไปหมดนะฮะสงสัยเล่นเกมไหนรับเติมไหมก็นี่ฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กตามนี้ได้เลยนะครับผม เอานะพี่ครับ อ่าเกมนี้รับเติมไหมครับเนี่ยทักไปที่เพจได้เลยนะฮะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Seven Knights นะฮะ ทุกอย่างมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตู้ใหม่อะไรใหม่นะฮะ อ่าไม่พอเพชรไม่พอเติมร้านเราได้นะใครหาเพชรไม่พอนะยิ่งเติมยิ่งถูกไม่ว่าจะเป็นรายเดือน Battle Pass ได้หมดนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง top up ไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม สวอตจัสติสนะวันที่เจ็ดเจอกันนะเดี๋ยวร้าน น่าจะรับเติมด้วยนะเพราะว่าเป็นเกมใหญ่ store ไทยนะครับผมเนาะ เก็บตังค์ไว้เติมกับร้านเราได้เลยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เวอร์ชั่นไหนไม่รู้นะแม่งเยอะไปหมดนะครับผม แต่ว่าเข้า store ไทยก็ มาเล่นได้เลยชาว ดาบพิฆาตนะฮะ รู้สึกจะเป็นเวอร์ชันอันนี้ดีด้วยนะถ้าถ้าจำไม่ผิดเป็นเวอร์ชันแนวตั้งที่เรา stream กัน ยาวๆหรือเปล่าที่มันจะมีตัวดีๆมันมันเต็มเลย เนี่ยเขากลับมาแล้วนะน่าจะใช่นะเมื่อกี้เห็น แต่ต้องดูก่อนนะว่ากิจกรรม มันจะมีกิจกรรมเปิดตัวละครนะ ถ้าถ้าใช่ก็เวอร์ชันนี้กียูแรงมากนะ เนซึโกะ ไม่เท่าไหร่ ไอ้นั่นด้วยมูซัน เดี๋ยวดูก่อนนะ เด้งเด้งแจ้งเตือนใน Google นะ ใครลงทะเบียนไว้ก็จะเห็นนะ เดี๋ยวนะ ต้องดูตอนกิจกรรมเนี่ยแต่ว่า ไอคอนคุณคุณออนไลน์เนี่ยเปิดฟรี เดี๋ยวยังสอนอยู่ครับผม ต้นเดือนพฤศจิกายังไม่มีเกมอะไรที่ตะลึงตึงๆเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ใช่แหละมั้งนะเวอร์ชั่นแนวตั้ง ที่ดีที่สุดแล้วอันนี้ โค้ดเยอะมากนะครับ ลองดูใส่แล้วจะได้อะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวปล่อยสอนก่อน นี่แหละ มันจะแจกเยอะๆอย่างนี้แหละใช่ไหม สายฟรีจะมีเพชรเยอะ ไว้เปิดตู้เลทนะครับ มันจะมีกิจกรรมเจ็ดวัน ต้องซื้อเงินเยอะๆอ่า แล้วก็จะแจกใบเปิดแรนดอมตัวละครนะ เคยดูใช่ไหม โหหลายเวอร์ชันจัดเนี่ยจำแทบไม่ไหว เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกนะประมาณนี้ เอานี่แบบ เนซุโกะร่างมีเขาหรือเปล่า ตัวละครสั้นๆน่ารักดีนะ เนี่ยปล่อยไปก่อน โอ้ พับจอได้ยังวะเนี่ยยังครับผม ยังนะ คุณสองยังทุกอย่างยัง น่าจะต้องจบด่านก่อนนะ อ่ะ โอ้โหตั้งนานเพื่อให้ใส่ชื่อ อ่าชื่อไม่ผิดระเบียบ อย่าบอกนะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันไอ้หกตาเก่งหรือเปล่าวะท่าน ไอ้หกตาลูกมีหกตานะอย่างอย่างโหดเลยอะ ใช่ไหมเนี่ย ผมมั่วเปล่าวะ แต่จำได้ถ้าเป็นแนวตั้งเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแม่งหกตาโคตรเก่ง อ่ายังไม่เลิกครับผม มีบัฟซ้อนปึ๊บออก อ่าออกได้แล้ว เติมครั้งแรก อ้าวได้กิยูว่ะ ไม่ใช่เนซุโกะฮะเติมครั้งแรกไม่ใช่กิยูดิ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อีกแล้วลืม เอ่อ รายเดือน วี พี ฟรี อ๋อนี่ไงข้างบน นี่นี่นี่ใช่แน่ๆเวอร์ชันเดียวกัน นี่อันนี้เป็นตัวนี้ ได้ห้าใบ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้แหละไม่รู้เก่งไหมด้วยนะฮะ เพราะตอนนั้นเราเล่นหกตา นี่มี challenge ให้เล่นนะครับ นี่แหละเวอร์ชันนี้แหละสายฟรีอยู่สบายนะฮะ นี่มันแจกแลกแต้มแลกใบกระชา สายฟรีมีโอ้โหยืนสบายอ่ะ เนี่ยมีซื้อด้วยเพชร อะไรครับใบ นี่แหละกิจกรรมนะฮะตรึม มี Guild Wars เวอร์ชันนี้แหละสนุกดีที่สุดแล้วนะในแนวตั้งสายฟรีอยู่สบายอันนี้ นี่ มีโอ้โหเพียบกิจกรรมเพียบนะฮะ กลับมาให้โหลดใน store ไทยแล้วนะเดี๋ยว นี่เจอแล้ว ลองดูว่ามีอะไรให้ใส่บ้าง หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะฮะ เวอร์ชันนี้เนี่ยโคตรโอ้โหได้ของดีเลย แบบอยู่แบบสบายสบายนะครับ วี พี เอ้ยไม่ใช่ Guild Wars สนุกนะ มันจะมีเพชรใช้เยอะของเราอะ โอเค ก็โค้ดเยอะมากนะผมก็จะใส่ให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะ หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเช่นเดิม เฮ้ยแต่ใบกระชามันเหมือนจะน้อยๆว่ะ เนี่ยมาทีละใบเองนะผม แปดแปด ไข่มันขึ้น วี สี่ ไม่รู้นะครับบนหัวเราอะ ไหนลองใหม่ๆสักโค้ดสองโค้ดเนี่ย โอ้อันนี้แปดร้อยเพชรเนี่ย ลองโค้ดแปลกๆหน่อย มีไหมสักเปี้ยงเดียวยี่สิบใบ โอ้นี่ห้าใบนี่คุ้มอยู่นะ เวอร์ชันนี้แหละ สนุกนะผมบอกให้กลับมา store ไทยแล้วใครจะลองโหลดคิดถึง แต่ตู้ไม่ใช่หกตานะฮะ ตู้ไม่ใช่หกรูนะเป็นตัวอะไรไม่รู้ โอ้โหเฮ้ย ผมว่าใส่หมด ทุกโค้ดนี่คือจะตึงมากเลยนะ ผมก็ใส่ให้ดู พอเป็นพิธีนะ อ่ะบางโค้ดใส่ไม่ได้ว่ะ อืมใส่ไปแล้วเหรอ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะลองใส่ดูนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้หมดเลย ลองสักโค้ดนะ ก็อย่าลืมเว้นวรรคนะอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวลองไปเปิดกระชาดูนะจะเกลือป่ะ สิบเจ็ดใบนะครับผม ความเกลือมันคืองานของเรานะ โอ้โห <laughs> ไม่เกลือละตัวกากนะ เวียนเอ้ย ก็ประมาณนี้ลองเล่นดูแล้วกันเนี่ยกิจกรรมเพียบมากเนี่ยบอกให้ เนี่ยไล่ทำกิจกรรมพวกนี้ให้หมด จะมี แลกเปิดกระชงกระชานู่นนี่ฟรี ตัวละครพิเศษอะไรอย่างเงี้ย นี่มันเอา อาร์ ดี แพ็ค มาขายเลยนะท่าน เซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม